กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง ล่าสุดทางบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องที่ดินวันพรุ่งนี้ 30 มกรา ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้โพสต์ว่า พรุ่งนี้ 30 มกราคมนะคะ ฟ้าจะมีตา สวรรค์จะมีจริงหรือเปล่า ป๊าด อันนี้ก็เป็นโพสต์จากทางบอสบิ๊กได้โพสต์บอกว่า สวรรค์จะมีจริงบ่ ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเบิ่งฟ้าจะมีตา สวรรค์จะมีจริงหรือไม่ ทางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นกันเลยทีเดียว บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า มีแน่นอนจ้า ฟ้ามีตาอยู่แล้ว ความจริงก็คือความจริง เดี๋ยวฟ้าก็เห็นว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควรคู่เธอ ข่อยลุ้นจนข่อยภาวนา มื้อใดสิฮอดสักที 30 นี่ มันคือนานแท้ ว่าซั่น FC ท่านนี้ว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า เชื่อมาตลอดว่าเทวดาฟ้าดินจะต้องคุ้มครองคนดี มีศีลธรรม บางคอมเมนต์ก็ว่า มีตาแน่นอนค่ะ ความจริงหลักฐานจริง ศาลท่านตัดสินได้ถูกต้องแน่นอน ใดๆ คือเราชนะแน่นอน ว่าซั่น นั่นล่ะพี่น้อง คอมเมนต์หลายคนหลายท่านก็เข้ามาบอกว่า ยังไงบอสบิ๊กก็ชนะแน่นอน คอยดูได้เลย ว่าซั่น บางท่านก็บอกว่า ฟ้าเปิดสวรรค์เปิด เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กคือเก่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ฟ้าเปิดทาง ฟ้าจะลงทัณฑ์ ใครที่มันทำไม่ดี ฟ้าจะลงโทษแน่นอน ว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ความจริงก็คือความจริง เอกสารคือคำตอบ หนีความจริงไปบ่ได้ ขอให้เป็นวันที่ดี มีชัย สวรรค์เปิดค่ะ บางเม่นก็ว่า ถ้าฟ้ามีตาจริง ใจของคนคงไม่ลำเอียงหรอก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่า เพราะเงินนี่คือความจริง ว่าซั่นพี่น้อง เอา ในส่วนของ FC หลายคนหลายคอมเมนต์เนาะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยทีเดียวพี่น้อง หลายคนก็หวังว่าในส่วนของมื้ออื่นนี่ บอสบิ๊กจะเป็นฝ่ายชนะ บางคอมเมนต์หรือบางท่านที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นกะมั่นใจว่าจั่งใดทางผู้ใหญ่บ้านกะชนะแน่นอน ว่าซั่นพี่น้อง เอา บัดทีนี้ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้ จากที่พรุ่งนี้จะเป็นในส่วนของการตัดสินคดีแล้ว บอสบิ๊กก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้ ทางชาวเน็ตก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าวันพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นยังไง ฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยจะเป็นฝ่ายชนะ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า